สวัสดีค่ะเนซ่าค่ะ จากสถานีข่าวประชาชนช่อง Voice TV ค่ะ หากพูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟหลายท่านก็คงจะนึกถึงจังหวัดยโสธรค่ะ แต่วันนี้เนซ่าจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านเนซ่าเองค่ะ ในทุกๆปีนะคะ ก็จะมีขบวนฟ้อนรำค่ะ และขบวนแห่บั้งไฟจะสวยงามเพียงใดตามเนซ่าไปชมกันเลยค่ะ
ในแต่ละขบวนก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป บางขบวนก็จะมีการแสดงสีสันตลกเป็นผีตาโขน บางขบวนก็จะมีการนำพืชผักผลไม้ที่เป็นของท้องถิ่นมาจัดแสดงภายในขบวนด้วยค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของนายอำเภออบตและชุมชนของอำเภอท่าตะเกียบเพื่อทำพิธีขอฟ้าขอฝนให้ตกตามฤดูกาลซึ่งจะทำให้การเกษตรของชุมชนอำเภอท่าตะเกียบอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ยังไงสุดท้ายนี้ก่อนจะลาจากกันไปเนซ่าก็ขอฝากประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคุณผู้ชมช่อง Voice TV ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการสถานีข่าวประชาชนช่อง Voice TV และเนซ่าคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ